เมื่อก่อนเกิดขึ้นมาหลวงพ่อจำได้ว่าเกิดขึ้นมาก็ไม่ได้ลงทุนมาก ทุกวันนี้ลงทุนตั้งแต่ก่อนเกิดด้วยซ้ำไปเอาลองดูดิ อยู่ในท้องแม่โอ้โหอะไรนักหนาก็ไม่รู้ จะเกิดขึ้นมาทีก็ต้อนรับโอ้โหเตรียมเห่อซะอย่างนั้นแหละเตรียมไว้ เตรียมไว้ เมื่อก่อนไม่เห็นเตรียมอะไรเลย เห็นพ่อแม่บรรพบุรุษของเรานอนในตะแคร่ <laughs> ย่างไฟอยู่เฉยเลยเนี่ย คำว่าอยู่ไฟอย่างเป็นต้น ก็เห็นเป็นปกติ เป็นเรื่องธรรมดา แต่ทุกวันนี้โอ้โห ลงทุนก็ทุกเรื่องเลย เกือบทุกเรื่องเลย ต้องใช้เงินไง มันก็เลยเงินมากนะเงินนะพอมีอยู่นะ แต่มันไปรวมอยู่ที่ไหน แล้วทีนี้ จำเป็นต้องใช้ไหมไง แต่จำเป็นต้องใช้ไหมเงินก็จำเป็นไง ปัจจัยนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ใช่ปัจจัยแปลว่าเงินทองอย่างเดียวนะปัจจัยสี่เนี่ย เครื่องนุ่งห่ม อาหาร ที่ซุกหัวนอนเสนาสนะพระยังมีกุฏิเลย กุฏิก็เหมือนกับบ้านนะพูดถึงตามหลักแค่นั้น ก็เรื่องเดียวกันวัสดุเรื่องเดียวกันเอาเหล็ก เอาหินเอาปูนทรายเนี่ยมา แต่ไม่เรียกกุฏิใช่ไหมล่ะ เสนาสนะ แล้วก็ยารักษาโรค ยารักษาโรคนะ แสดงว่ารักษาไว้ใช่ไหม ไม่ใช่ยาฆ่าโรคนะ ยาฆ่าเชื้อโรคพอบรรเทาอยู่ได้ บรรเทาไง ยาเพื่อบรรเทาอยู่ แต่ไปฆ่า โรคภัยไข้เจ็บให้มัน สิ้นซากเลยไม่ต้องมีแล้วในโลกในแผ่นดินเนี่ย ในเนื้อหนังเอ็นกระดูกในเส้นเลือดไม่ต้องมีแล้วไม่ใช่หรอก กันไม่อยู่เลยอย่างเงี้ย ปวดหัวปวดฟันก็ดีทำโน่นทำนี่ก็เช่นกันแต่ท่านให้รักษาอยู่นะท่านไม่ใช่ปวดก็ปวดมันปวดอยู่นั่นแหละ ที่สุดของมันก็ปวดยันตายเจ็บยันตายนั่นแหละ ทุกขเวทนานะ ต้องอดต้องควรแล้วทีนี้ จริงๆท่านนึกบอกว่าทำไมไม่โอดไม่ควรตั้งแต่โน้นตั้งแต่เกิดมาโน่นนี่ ที่จำความได้รู้หลวงพ่ออยากโอดควรมาตั้งแต่โน่นแล้วนะ เราคิดไปข้างหน้าได้รับแน่ เจอแน่ ไม่มีทางไหนที่หลีกเล่น ไม่มีที่ทางไหนที่จะเล็ดลอดไปได้ ด่านกักกันของเราเนี่ยด่านความเจ็บ ด่านความแก่ด่านความตายเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ไม่มีประตูพิเศษออกนะ ไม่มีประตูฉุกเฉินเลย ไม่มีเลย โดนแน่ๆแล้วก็ได้รับแน่ๆ